คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของทีมตี Shirokuro Insane กันบ้างนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะเลย เพราะว่าตัวบอสเนี่ยค่อนข้างจะสู้ง่ายขึ้นเยอะนะ แน่นอนครับผมว่าทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทีมที่ออกแนว save save ตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดปั่นคะแนนเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังกันละกัน โดยทีมแรกนะครับนะก็จะเป็นตัวละครนะครับนะก็จะมีตัวของเซเลนะนะครับนะอ่าเซเลนะของผมนี่ก็ใช้แค่ สาม ดาวก็พอนะครับนะสิ่งสำคัญสำหรับตัวของเซเลนะคริสต์มาสก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Skill นะครับนะที่ต้องเป็น level max มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เพิ่มในส่วนของอัตรา critical นะครับนะและก็ skill พื้นฐานครับผมก็เป็น level max เช่นเดียวกันนะสองอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญครับในเรื่องของการทำ damage ส่วน skill ติดตัวกับ skill รอง อันนี้เป็นของแค่ทำให้ตัวของเซเลนะเอาตัวรอดได้นานขึ้นเฉยๆนะดังนั้นตรงส่วนนี้ก็อ่ะโอเคก็มีบ้างนิดนึงก็ถือโอเคครับนะอุปกรณ์ที่ใส่ครับผมก็เป็นของ tier เจ็ดนะครับนะส่วนตัวละครที่ยืมนะครับนะอันนี้ผมยืมเป็นตัวของอาซุสะนะครับนะแน่นอนว่าอาซุสะเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาเป็น ห้า ดาวปืนสองหรือปืนสามขึ้นไปนะครับนะสำหรับตัวของอาซุสะซัมเมอร์นะ อ่ะ และก็ตัวของอิซุนะครับผมอันนี้ผมอัพมาเต็มแล้วนะก็คือแน่นอนครับผม All Max นะครับนะและก็วากาโบนะครับนะอันนี้ยังอยู่แค่ ห้า ดาวปืนสองครับนะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนนี้ส่วน special นะครับนะถ้าเกิดใครที่ประมาณว่าเอาแค่นะครับผมนะเอาแค่ประมาณว่าเอาตัวรอดนะครับนะก็จะใช้ตัวของหลักๆเลยก็จะเป็นตัวของอ่าชิซุโกะนะครับนะชิซุโกะกับโคทามะนะครับในเรื่องของการ buff เลือกเอา damage เป็นหลักนะแต่ว่าผมเนี่ยคือเอาเป็นทีมเอาตัวรอดนะก็จะเป็นตัวของชิซุโกะธรรมดานะครับนะแล้วก็ชิซุโกะซัมนะครับนะชิซุโกะธรรมดาของผมก็เป็น ห้า ดาวปืนสอง skill all max นะครับนะอ่าซึ่งแน่นอนว่าสิ่งสำคัญของตัวชิซุโกะเนี่ยก็คงจะเป็นผลในเรื่องของ เอ กับ skill นะครับนะแล้วก็ skill รักษาครับนะที่ทำให้โกะหนาขึ้นและก็ skill รองเพิ่มพลังโจมตี อ่าส่วนชิซุโกะร่างธรรมดาของผมเป็นแค่ สี่ ดาวเลเวลสี่นะครับนะและก็ skill รองก็ประมาณนี้นะครับผมเลเวลเจ็ดนะตัวของชิซุโกะนะครับนะถ้าเกิดจะใครต้องการจะส่วนของสะท้อนลูกบอลนะครับนะเราต้องดูในส่วนของ skill พื้นฐานด้วยนะครับนะให้ skill พื้นฐานทำงานก่อน และจึงทำการวางรถเข็นนะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนสตาร์ทนะครับผมนะผมก็จะสตาร์ทในส่วนของตัวชิซุโกะซัมเมอร์ก่อนนะเพื่อจะได้หนีได้นะครับอ่าหนีได้ปุ๊บนะจากนั้นเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของตัว อ่าเซเรนะนะครับผมนะเพิ่มในเรื่องของการทำคีนะครับอันนี้แล้วแต่นะมันมีช่วงเวลาให้เราเล่นทั้งคู่ได้นะจากนั้นก็ค่อยต่อในส่วนของวากาโบนะเพราะว่า damage หลักของรอบนี้จะอยู่ที่ตัวของวากาโบเป็นหลักเลยที่เหลือก็อาจจะ run ในส่วนของตัวอาซุสะกับอิซินะอันนี้ก็ดูตาม step ไปนะครับนะ pattern by pattern นะครับนะ อ่ะนะครับนะ ส่วน phase นะครับผมในการจัดยืนตำแหน่งนะอ่ะ นะครับนะในเรื่องของการจัดยืนตำแหน่งนะก็จะ ยืนประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับนะ ตำแหน่งก็ยืนประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะอ่า เด็กก็เป็นเซเรนะอาซุสะนะครับอิซึนะแล้วก็วากาโบนะ อ่ะว่าแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรามาเริ่ม phase แรกกันเลยนะครับนะโดย phase แรกครับสิ่งที่เราต้องปวดหัวที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของ อาร์ ไอ จี ลูกบอลนะครับนะซึ่งผมก็เน้น damage ไปก่อนครับนะโดยการเอาเซเรนะนะครับผม buff คีให้กับปาร์ตี้ก่อนเลยอ่าจากนั้นนะครับนะเราก็รอดูจังหวะนะครับนะพอปาระเบิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอาตัวของชิซุโกะซัมเมอร์นะครับนะหนีนะครับหนีระเบิดนะ นะ ปึ๊บนะครับนะจากนั้นก็ค่อยๆทำ damage ไปครับเอาวากาโบ run damage ไปนะอ่าให้เรา skill run เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับนะ จากนั้นนะครับนะก็จะเป็นตัวของอิซึนะกับตัวของอ่าอาซุสะซัมเมอร์นะครับนะอย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับนะอ่า ผมก็วางรถเข็นไปก่อนเลยอันนี้จะวางก่อนหรือวางทีหลังก็ได้แต่ถ้าเกิดใครวางทีหลังนะครับนะอย่าลืมนะครับตอนช่วงเวลาสามนาทีสิบนะครับสิบวิเนี่ย skill ของชิซุโกะจะทำงานนะดังนั้นอย่าไปขัด skill ของชิซุโกะนะครับนะอ่ะนะครับถ้าเกิดใครลูกบอลสะท้อนไม่ได้แปลว่าคุณไปขัด skill ชิซุโกะนะจากนั้นก็ skill ครับผมของเซรีน่านะครับผม buff คีกับปาร์ตี้นะจากนั้นก็ค่อยๆ run skill damage ครับตามไปเรื่อยๆนะครับนะ มันจะถ้าเกิดตัวละครเรายิงคีพอเนี่ยไม่มีปัญหาครับนะเราจะจบ phase ไวกว่าคิดแน่นอน นะ อ่าผมก็ดึงหนีมานะครับ อ่าโอเคนะครับนะที่เหลือก็ run ไปตามปกติเลยครับ อ่าที่เหลือก็ต่อด้วยอสุสะนะครับผมเป็นอันจบนะครับนะถ้าบอสตายเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดยอมแพ้ได้เลยนะแต่อันนี้ผมกดไม่ทันนะครับนะและก็ตามนั้นก็กลายเป็นว่าเข้ามาปุ๊บก็คือต้องยอมแพ้ตรงส่วนนี้แทนแน่นอนว่าถ้าเกิดใครกดยอมแพ้ตอนที่บอสตายเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะ save เวลาตรงส่วนนี้ได้นะซึ่งผมก็กดไม่ทันครับอ่าโอเคเข้าทีมสองเลยนะครับไปดูทีมสองกันเลยต่อครับ อ่ะตัดมาครับผมเข้าทีมสองนะครับนะทีมสองก็จะเซตเป็นอาซุสะนะครับผมนะโฮชิโนะนะครับผมฮาซามิชุดพละและก็อิซึนะล่างธรรมดาครับ special เป็นอักโกกับฮิมารินะสองตัวนี้เอามาสตาร์ทนะครับโดย skill นะครับผมเราจะ run ประมาณนี้นะ หลักๆนะครับนะเราเริ่มต้นเนี่ยเราจะสตาร์ทด้วย skill ของโฮชิโนะเป็นหลักเลยนะ อ่าเดี๋ยวในส่วนขอดูอาซุสะก่อนอาซุสะของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นห้าดาวปืนสอง skill ก็เป็น เอ็กซ์ Max นะครับนะ skill พื้นฐานก็อ่า Max แล้วก็ skill รอง Max นะครับนะส่วนตัวของอ่าโฮชิโนะนะครับของผมยังเป็นห้าดาวนะครับผมปืนหนึ่งนะครับผม skill all max ครับ ถัดมานะครับผมนะก็เป็นฮาซึมินะครับผม skill ห้าดาวปืนสาม all max ครับและก็อิซึนะนะครับผมนะก็เป็นห้าดาวนะครับผมปืนสองนะครับนะ skill EX กับพื้นฐานนะครับนะ max นะครับความจริง skill ตัวเนี่ยต้อง max ด้วยก็ดีนะ skill รอนะครับผมนะถ้าเป็นไปได้ max ได้ก็ดีนะสำหรับตัวของอิซึนะนะ ส่วน special นะครับนะ special ก็จะเป็นตัวของอักโกะนะครับผมนะกับฮิบารินะซึ่งสองตัวก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ all max ไปฮิบาริก็แนะนำเป็น EX ครับผม skill ติดตัวแล้วก็ skill รอนะถ้าเกิดใครอัพเป็นห้าดาวปืนสองแล้วก็อย่าลืมอัพ skill ติดตัวมาด้วยนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครยังอยู่ห้าดาวปืนสามก็เอาแค่ EX skill กับ skill รองก็พอนะครับนะ อ่าส่วน start skill นะครับผมนะก็จะใช้ตัวของโฮชิโนะนะครับผมนะเปิด skill ก่อนถ้าเกิดช่วงต้นนะครับนะเราโดนศัตรู mark ใส่โฮชิโนะซัมเมอร์ปุ๊บให้รีทิ้งรอบนั้นได้เลยนะเราจะเอารอบที่ศัตรู mark ใส่ตัวของฮาซึมิเป็นหลักนะครับนะอ่าแล้วก็พอโฮชิโนะเสร็จปุ๊บนะครับนะก็ run skill อักโกะกับฮิบาริตามไปแค่นี้ก็เป็น phase เริ่มต้นละจากนั้นก็ไปลุ้นในเรื่องของคีอาไคกันต่อนะครับนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณ phase สองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนะ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับในส่วนของแนวทางการตีบอสนะครับ ในส่วนของทีมสองนะครับผมนะบอสจะทำการเลือกเป้านะครับนะซึ่งถ้าเกิดมันเลือกเป้าที่โฮชิโนะซัมเมอร์กดรีได้เลยนะครับนะเราจะเล่นรอบที่บอสเลือกเป้าที่ตัวของฮาซึมิกีฬาสีแทนนะรีไปเรื่อยครับผมจนกว่าจะได้รอบนะอ่ะพอเล็งปุ๊บนะครับนะ skill แรกครับผมโฮชิโนะซัมเมอร์ ปึ๊บนะครับผม buff ให้เรียบร้อยจากนั้นครับต่อด้วยอักโกะฮิบาริและก็หวังในเรื่องของคีอาร์ไคกับตัวของฮาซึมินะเป็นหลักต่อเลยครับ
ここを少し
อ่า พอขึ้นเป็นห้าคอร์สห้าเสร็จปุ๊บก็ run ไปเลยครับตุ้มนะครับเป็นอันจบ
びっくりしました。
นะถ้าคีก็คือเล่นต่อถ้าไม่คีก็รีเหมือนเดิมและหาจนกว่าจะเจอแบบเดิมนะจากนั้นก็ต่อด้วยตัวของอาซุสะนะครับนะอ่า ลดเกาะให้เรียบร้อยนะครับนะจากนั้นก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็รอให้ skill ลูโค run ต่อเลยครับแล้วก็ตามด้วยตัวของอาโกะฮิบาริฮาซึมินะครับนะแน่นอนว่าเหมือนเดิมหวังเรื่องคีนะครับนะถ้าเกิดยิงคีจบอีกทีหนึ่งก็สบายเลยครับนะ อ่านะครับนะทีนี้บอสก็เหลือเรื่อยแค่ไม่กี่หลอดเท่านั้นนะ เราต่อสักนิดนึงนะครับนะแค่นี้เราก็สามารถที่จะจบได้ละอ่าแค่นี้ครับแล้วก็ต่อด้วยฮาซึมิครับยิงเป็นอันจบเกมครับ อ่า
こんな時こそ深呼吸。
เปิดนะครับจบเรียบร้อยครับนะ ก็รอบนี้สำหรับรอบทีมสองเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการตีหวังคีนะครับนะใครจะเปลี่ยนอาซึสะเป็นตัวของอิซุนะซัมเมอร์อีกตัวหนึ่งเอามาแทนก็ได้นะ
みんなのおかげだよ。
ก็จะทำให้ตัวของทีมเราเนี่ยถึกขึ้นกว่าเดิมนะก็ประมาณนี้ damage ก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของทีมสองก็ถ้าเกิดใครจัด formation นี้นะก็อ่าแน่นอนครับผมฮาซึมิห้าดาวปืนสามนะไม่น่าจะยากเกินไปนะครับนะน่าจะประมาณนี้โอเคครับหวังว่าคงมีความสุขกับคีอาไคครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ